สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่และนายูนะครับ วันนี้
ครับสวัสดีครับ
มาชมรถทำเงินกันครับ คือเจ้านี้คือ รถมิตซูเป็นรถ ตู้นะครับ ตู้นั่นเองอ่ะอันแรกเราเหมือนเดิมครับ ที่เราจะซื้อรถหรือดูรถ เรามาดูจุดสำคัญ มาชมความสวยงามของรถที่ น่าซื้อไปเก็บไปใช้หรือไปใช้งานเยอะๆหลายๆอย่างนะที่เขาต้องการอ่ะ ชมภายในกันครับวันนี้ชม
นี่ครับ ดูภายในกันนะครับ อย่างที่เราทำคลิปไปให้ดูตลอดนะครับ
จุดเน้นๆเลยครับจุดจุดสำคัญ
เวลาดูรถมือสอง จุดสำคัญก็คือพวก หัวน็อตขอบประตู
รอยอาร์คฮะ
พวกรอยเม็ดอาร์คขอบประตู
อ่าพวกเสานี่อ่า
ดูพวกขอบประตู อย่างนี้เป็นเสาเองครับ
อืม นี่ขอบประตูสวยๆครับ
นี่ก็จะดูขอบประตูสวยๆ
ร่องรอยไม่มีนะฮะ
มันเป็นการยืนยันนะครับ ว่ารถไม่เกิดอุบัติเหตุมา
โอเคครับเนี่ย
ภายในใหม่ๆ
ใหม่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 สวยๆครับวันนี้ อ่า ดูรอบรถด้านหน้า สวยครับ อ่ะ มาครับดูฝั่งนี้กัน เช่นเคยครับเราจะดูรถเลือกซื้อรถมือสองเราดูจุดสำคัญครับ
เริ่มดูตรงไหนบ้างครับน้าไก่
อ่าสำคัญเลยเปิดรถมาปุ๊บเรามองนะครับ ง่ายๆก็คือบางทีก็ อ่าบางคนก็คือดูยังไม่เห็นรูปสีเขาก็นิยมเป็นรูปสีบางคนก็รูปไม่ออกดูไม่ออก แต่ถ้าแบบคนที่แบบลองเช็คดูสีภายนอกสีภายใน รื่นเท่ากันนั่นคือสีไม่ได้ทำแล้ว แล้วก็นี่เลย หัวน็อตเหมือนเดิมหัวน็อตเนี่ยสำคัญครับตรงเสา A อ่าหรือหรือเราจะดึงดูนะฮะรถนี่เหมือนที่เห็นนี่เราจะดึงดูลูกยางก็ได้นะ ผมดูลูกยางนิดนึง อ่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่รอยอาร์คนี่ใหม่ๆเดิมๆฮะ ไม่เพี้ยนนี่ฮะดูเลยรอยนี่ต้องรอยเดิมๆ โอเคนั่นเป็นรอยอาร์คอะดูพวกเนี่ย ดู body ของเขา สภาพสวยๆครับ รับรองนะเสา A ไม่มีอุบัติเหตุฮะถ้ามีปุ๊บนี่รอยเขาจะเพี้ยนไปทันที เป็นรอย พวกเม็ดอาร์คเนี่ยจะไม่เหมือนเดิม
นี่ครับพวกขอบประตูเนียนๆ
อืมสวยครับ ตัวนี้ซึ่งเป็นรถเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับเป็นรถปี ยี่สิบสอง นั่นคือ รถมิตซูบิชินั่นเอง อ่ะครับต่อด้วยห้องเครื่องกัน สวยๆครับ เช่นเคยครับเวลาดูรถเราก็ดูจุดสำคัญเหมือนเดิมอ่ะสำคัญก็คือพวกอ่ะด้านหน้าจะเป็น หัวน็อตเหมือนเดิมนะครับหัวน็อตฝากระโปรงเอ้ยนี่ครับเครื่องสวยๆใหม่ๆนะฮะ แล้วก็เคยฝั่งนี้อ่ะเราดูก่อนฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถอดนะฮะรอยถอดไม่มีรอยแกะไม่มีอ่าด้านในไม่มีตรงนี้ไม่มีถ้าดูฝากระโปรงก็เหมือนว่ารถไม่มีการชนตรงฝากระโปรงต้องเปลี่ยนฝากระโปรงฮะ นี่ครับพวกเครื่องสวยๆเขาให้มาสวยๆริบครับ ใช้ได้นานๆครับ
รถนะครับเวลาเราซื้อรถสภาพมันก็ฟ้องอยู่แล้วว่ารถใหม่ไม่ใหม่ ต้องดูเหมือนตามปีรถนะครับ
ใช่เราดูเลยฮะจุดสำคัญครับว่ารถมีอุบัติเหตุแบบชนหนักมาอะไรมาไหม อะไรไหมเราก็ดูจุดหัวน็อตเลยครับพวกด้านหน้าถ้าดูนี่ก็คือว่าถ้ามีอุบัติเหตุมันก็ชนตรงนี้ต้องไม่โดนตรงนี้อะไรอย่างนี้ไอ้พวกนี้ก็คือด้านข้างไม่มีอุบัติเหตุนะฮะข้างในก็คือไม่ได้ถึงเสา เอ ไม่ได้เปลี่ยนถอดเปลี่ยนอะไรครับ อ่ะเครื่องสวยๆมันต้องมาอะไรนะต้องมากับอะไรนะ
มันต้องมากับเลขไมล์ที่มันน้อยสิครับ
อ่าต้องมากับเลขไมล์สวยๆครับ
เครื่องสวยๆรถสภาพใหม่อย่างนี้ก็ต้องมากับเลขไมล์ที่มันน้อยนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเลขไมล์
ได้ เรา อ่ามาดูเลขไมล์ฮะ
นี่ครับเลขไมล์
รถสวยๆ
หลักพันนะครับไม่ถึงหมื่น
ก็ต้องมากับเลขไมล์สวยๆครับ
เลขไมล์น้อยๆอย่างนี้นะครับ
มีอะไรไปใช้กันยาวๆเลยครับใช้กันนานๆไปเลย
อ๋อคันนี้ผมลืมบอกไปนะครับคันนี้เป็น เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ
อ่า เกียร์ธรรมดาครับ นี่ครับ
รอบรถ ตู้สวยๆนะครับ
นี่ครับสายบรรทุกสายแบกได้ฮะนี่
ดูจากหัวตู้นะครับไม่มีรอยชนไม่มีอะไรนะครับ
ตัวนี้ก็ให้มาฮะเป็นกระบะพร้อมบรรทุกเรียบร้อย
นี่เป็นล้อกระทะครับพร้อม รัดกับยางมิชลินนะครับ
อ่าให้เป็นยางมิชลินอย่างดีเลยฮะ
เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับ
อืม ข้างล่างข้างล่างสายบรรทุกก็ให้อะไรมา
พร้อมช่วงล่างเสริมแหนบ
นี่ครับข้างล่าง ให้แหนบมา หนาปุ๊บสำหรับบรรทุกได้หนัก แล้วก็จับคู่มากับโช้คอีกฮะ
โช้คอีกสี่ต้นนะครับ
อ่ะครับนั่นแหละ
ดูช่วงล่าง
สำหรับช่วงล่างหนึบๆเลยครับ
สำหรับสายบรรทุกหนักโดยเฉพาะเลยครับอย่างนี้ สองตันสามตันนี่สบายแน่นอนครับ
ช่วงล่างแบบ หายห่วงได้เลยครับ อันนี้ชมในตู้กันต่อ ดูในตู้กันต่อครับ ง่ายๆนะชมในตู้กันต่อ ตู้สวยๆใหม่นะ ลูกยางยัง สวยๆแล้วครับ ซึ่งคันนี้เป็นตู้แห้งนะครับ รถตู้แห้ง อ่ามีก็ให้กันท้ายมาด้วย นี่ไง
อันนี้เขามีไว้ทำอะไรครับนักไก่
อ่า
แผ่นที่ปิดตัวเนี้ย
ตัวนี้ เอาไว้เป็นเหมือนสะพานบันไดฮะวางเวลาถอยรถเข้าไปรับสินค้าแต่นี้ก็จะวางหรือเวลาเขาจะใช้พวก รถยกไอเคอะไรเขาเรียกกันนะเลื่อนเข้าง่ายๆนะฮะเพื่อเวลาเดินเข้าเดินออกจะไม่มีช่องโหว่และตัวนี้เขาก็
ครับ
มีบันไดบันไดสำหรับสำหรับที่อะไรนะสำหรับที่ไม่มีที่จอดเทียบนะนี่ ดูให้นะ มีบันไดมาด้วยฮะอ่ามามาต่อฮะบันไดก็เอาลงวางเกาะเดินขึ้นง่ายๆฮะนี่ก็สำหรับเป็นบันไดฮะ ก็เลื่อนเข้าเก็บ อ่า แล้วก็ ความสูงของตู้นะครับเนี่ย เรามองภายในฮะ ภายในของตู้สวยๆเนี่ยเขาให้มาสูงสองเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ วางของบรรทุกของได้สูงครับเป็นบล็อกกล่องเป็นอะไรเนี่ยใส่ได้เยอะจุได้เยอะมาก แล้วความกว้างนะฮะความกว้างของเขาให้มาเมตรเจ็ดสิบเลยทีเดียวก็กว้างใช้ได้ครับ
ทั้งสูงทั้งกว้างนะครับ บรรทุกกันแบบสะใจไปเลย
อ่าพื้นเรียบนี่ก็ให้เป็น เรียกอะไร
สแตนเลสอย่างดีใช่ไหมครับน้าไก่
สแตนเลส เรียกอะไรรอยตีนตีนกานะ
เป็นกันลื่นเนี่ยผมก็เรียกไม่ถูกมั้งครับ
<laughs> ตีนกาตีนไก่นะ <laughs> จะบอกว่าตีนไก่เป็นชื่อผมพอดีฮะไม่ใช่รอยตีนกาแล้วกันเอาครับนี่ก็ แล้วตัวนี้ก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นการดีหนึ่งเป็นกันกันท้ายนะฮะบรรทุกของเวลากันท้าย
นี่ครับเวลาอย่างไปอย่างนี้เราจะมีกรล็อกไว้ให้
อ่า
กันมาฟาดกับฝา
อืม
ปิดง่ายเปิดง่ายครับ
กันท้ายกันกระแทกเนี่ย นี่ก็พร้อมบันไดง่ายๆฮะให้มาแบบง่ายๆพร้อมล็อกไว้แน่นหนาสำหรับล็อก นี่ แรง แล้วความสูงของเขานี่จากพื้นนะครับนะ เขาให้มา สูงถึงสามเมตรสิบเลย
จากหลังคาถึงพื้นนะครับความสูง
ใช่ครับสูงถือว่ารถคันนี้สูงสูงก็ดูได้สูง
สูงมากครับ
อ่าแล้วก็
เหมาะกับบรรทุก
อืมใช่ครับ ย้ำนะครับเป็นตู้แห้ง นี่เป็นตู้แห้งนะครับไม่ใช่เป็นตู้ติดแอร์หรือความเย็นอะไรเงี้ยแล้วแต่เป็นตู้แห้ง รถคันนี้ อ่ะใครที่สนใจเข้ามาดูรถตัวจริงได้ครับรถสภาพสวยๆเข้ามาดูที่บริษัท Ck18 Group Auto Car อ่ะเข้ามาดูกันได้ครับรถสวยๆสภาพสวยๆ
สถานที่ตั้งอยู่งามวงศ์วาน สี่สิบสาม นะครับ
ใช่ และผมกับนายยูวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาชมจุดหลักๆสำคัญแล้วก็ ถ้าสนใจอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าอยากมาดูก็มาดูที่บริษัท Ck18 Group Auto Car อ่าก็จากกันด้วยคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับไว้คลิปหน้าจะเป็นคันไหนรุ่นไหนรอติดตามชมกันนะครับว่าจะเอารุ่นไหนมารีวิวต่อ เดี๋ยวลากันไปด้วยรอบรถสวยๆนะครับ